มาดูคู่แปลกที่คุณอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ เพราะนี่คือการชกแบบพิเศษคู่พิเศษครับ เป็นมวยคาดเชือกมิตรภาพระหว่างไทยพม่านะครับ จัดขึ้นที่แม่สอดครับ นะครับดูขนาดตัวแล้วกันครับ ก็เป็นรุ่นพิเศษแล้วกันครับนะฮะเป็นมวยรุ่นพิเศษครับ นี่กางเกงขาวครับกางเกงขาวนี่คือ นักมวยจากไทยนะครับ ชื่อยิ่งใหญ่พอพนะครับ พอผจญครับยิ่งใหญ่พอผจญนี่ครับเจอกับคนนี้ครับนี่คือนักมวยจากพม่าครับตองเซนครับ นี่คือยิ่งใหญ่พอผจญครับแหมยิ่งใหญ่สมชื่อเหลือเกินครับ เอามาดูกันดีกว่าครับมวยคาดเชือกมิตรภาพไทยพม่าครับจัดขึ้นที่แม่สอดครับ วันเดือนปีนี่ไม่ทราบได้ครับ รู้สึกว่าจะได้เคยถ่ายทอดที่ช่องทางทีวีด้วยนะครับ แหมแต่คลิปเก่ามากครับมาครับอัดหัวเข้าใส่ครับอัดใส่หัวครับทางด้านของตองเซนครับจังหวะนี้ครับล็อกเอาไว้ครับแม่ครับนี่มวยคาดเชือกนี่ล็อกคอได้ครับแล้วจับเวียงมาเหวียงไม่ออกครับทางด้านของแม่ยิ่งใหญ่ครับยังไงครับเอาหัวเบียดไว้ก่อนครับหัวเบียดไว้ก่อนครับอย่าระวังอย่ากัดหูนะฮะ <laughs> แซวครับแซวครับจังหวะนี้ครับ แม่นี่ครับดูผู้สนับสนุนเสียก่อนครับแม่ทั้งโนต้าทั้งนาซาครับคาวเทคก็มาครับจังหวะนี้ครับสัดเข้าไปครับ1-2ครับจังหวะนี้ตีเข่าขวารัดเข้าไปทุบเข้าไปที่หัว ยังไงครับกรรมการอย่าบังครับกรรมการโอ้กรรมการยืนบังครับแม่กรรมการเหยียบนิดนึงกรรมการเหยียบนิดนึงโอ้โห แม่ครับได้เสียงเฮฮาครับ ระวังครับอย่าเล้าๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ แม่ครับอย่าแคบครับอย่าแคบครับอย่าลกๆครับอย่าลกๆก็คืออย่ารีบอย่าลนลานครับเดี๋ยวจะพัดพกคือหล่นตึงครับโอ้หมัดขวาครับจากของยิ่งใหญ่ครับ พอผจญครับตีเข่าขวายิ่งใหญ่พอผจญตีเข่าขวาครับเข่าขวาอีกทีครับจังหวะนี้เวียงมา โอ้เกือบจะหลุดเชือกครับแหมติดป้ายโฆษณาครับโอ้ระวังครับ แม่หวาดเสียวป้ายเหมือนกันนะครับ ดูครับนี่ครับ ยิ่งใหญ่พอผจญครับเราดูแหมดูทรงของเขาเข้าไปครับปรีเข้าใส่ครับจังหวะนี้ครับ ตองเซนพยายามจะสู้โอเจอศอกขวาจากยิ่งใหญ่ ตองเซนว่ายังไงครับตองเซนกางเกงน้ำเงินโอตีเขายิ่งใหญ่ตีเขาขวาตีเขาที่ต้นขาตีเขาคืนครับอัดท้องครับตองเซน แม่กรรมการบังครับแม่ มองไม่เห็นครับกรรมการบังครับโอ้โห แม่มุมกล้องแหมไม่เปลี่ยนให้เลยครับจังหวะนี้ครับ มาครับว่ากันใหม่ที่กลางเวทีครับ แหมมวยคาดเชือกนี่ชกกันจนกว่าจะมีคนน็อกเท่านั้นครับ ไปครับเอาระวังครับอย่าเล้าๆครับหมัดขวาครับหมัดขวาขึ้นมาเหมือนกันครับหมัดขวาค่อมไปครับหมัดขวาซัดมาครับล็อกเอาไว้จังหวะนี้ครับ อัดท้องครับตองเซนอัดท้องตองเซนอัดลำตัวตองเซนอัดลำตัวทุบเข้าไปตีเขาครับทางนั้นของยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เข่าขวาโอ้โหครับตองเซนว่าอย่างไร เอาละครับ แหมแยกออกมาก่อนครับ มาครับอ่ะซุดกันใหม่ซัดกันใหม่ครับ เดินเข้าหาจังหวะนี้ครับแหมร้อยเหลือเกินครับร้อยแรงเครื่องแกงไม่ต้องครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหแหมนี่ถ้าเป็นหมูโคนี่คือหมูโคที่เคี่ยวคั่วจนได้ที่ครับ โอ้โห มาครับ เอาโอ้โหดูทางของยิ่งใหญ่นี่คึกเหลือเกินครับ เอาตองเซนว่ายังไงครับตองเซนเอาตองเซนเดินหาเชือกครับ ตองเซนโดนนับครับแหมเอาแล้วครับตองเซนหายใจไม่ทันหรือเปล่าครับ โอ้โหยังไงครับ เอาแล้วครับ โดนไปหนึ่งนับครับ เอาชนะเลยครับเอาเรียบร้อยครับอันนี้เพื่อความปลอดภัยของนักมวยด้วยครับ ก็ให้ทางคณะของยิ่งใหญ่ พอผจญเป็นฝ่ายชนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห สุดมันเหลือเกินครับร้อยเหลือเกินครับ จังหวะนี้ครับแหมครับ นี่การชกแบบนี้นะครับ ในคู่พิเศษแบบนี้ ปัจจุบันนี้ไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะโอ้โหนะครับ นี่ก็สอหามาได้ครับเอาละครับก็น่าจะเป็นช่วงพิธีการแล้วนะครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่มามอบรางวัลให้นะครับครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับโอ้โหสร้อยทองครับยิ่งใหญ่พอผจญ